เสียดายร้านปิดแล้วเนาะไม่งั้นได้ถ่ายก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย
อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหมูครับ อันนี้หมูตุ๋นอันนี้เนื้อตุ๋นครับตอนนี้ยังไม่เสร็จอันที่ทำไว้
อ๋อตุ๋นไว้เผื่อพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ขายหมูกับเนื้อแยกหม้อ
ใช่ครับ หมูกับเนื้อย่างหม้อก็น้ำตกเนี่ยครับแต่คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ครับผม พอแจกคันนี้ปุ๊บ รู้ว่าแจกมาใหญ่เลย
อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนครับ
อืม น่าไหนไหนลองขอดูหน่อย
นี่ครับข้นมากครับ
อืมอันนี้ทำไว้สำหรับพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็จริงๆขายตอนเย็นนะครับแต่พอดี
อ๋อขายตอนเย็นด้วย อันนี้ก็คือป้ายที่ตอนแรกติดไว้หน้าร้านใช่ไหมคะ อืมแล้วตอนนี้ปลดออกแล้วเพิ่งปลดวันนี้เลยใช่ไหมคะพี่ อืม อ่าพี่คะพี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมานานแล้วหรือยังคะ
เกือบ2 ปีครับ
อืมแล้ว
ประมาณปี8 เดือน
อืม
ครับ
แล้วทำโครงการที่ให้ผู้สูงอายุคนพิการคนยากไร้กินฟรีเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆจริงๆผมแจกมานานแล้วแต่ไม่ได้เขียนป้าย
อืม
ก็บางทีคนไม่มีเงินคนพิการอย่างเงี้ยหรือคนแก่ ผมทำก็เรียกให้ประมาณปีหนึ่งครับประมาณปีนึงแต่ป้ายประมาณ4-5 เดือนผมแขวนไว้ครับผม
อ๋อ นะคะ
ครับ
แล้วเพราะเหตุผลอะไรคะวันนี้ถึงได้เลิกล้มความตั้งใจที่จะให้คนกินฟรีแล้ว
ครับผมไม่บางทีมันไม่ใช่ครับบางทีเราเจตนาให้เขาบอกว่าเขาไม่มีจริงๆหรือเขา อายุสูงอายุแล้วก็ ลำบากแต่ที่เจอคือส่วนมากจะเป็นคน อายุสูงอายุครับเขามาถึงเขาก็ สั่งเต็มที่เลย สั่งเกาเหลาเนื้อพิเศษสั่งบะหมี่3ก้อนสั่งทุกอย่างสั่งเบิ้ลสั่งแล้วสั่งอีกน้ำแข็งตัก5รอบอะ
อืม
แล้วกินแบบว่า เต็มที่อะ มาทุกวันบางทีมาเจ้าแรกเลยครับ
อืมตั้งแต่เราเปิดร้านเลยใช่ไหม
มา เปิดร้านปุ๊บมายืนรอเลยมาถามว่าวันนี้มีข้าวไหม ถ้ามีก็เอาข้าวไม่มีก็ขอมาเพิ่มบะหมี่ กินไม่อิ่มก็สั่งอีกพอกินเสร็จไปเลยไม่อะไรเป็นแบบนี้ทุกวันวันละหลายคน บางทีมันไม่ตอบโจทย์ที่ผมคิดไว้คือแบบว่าให้คนลำบากจริงๆครับมากินครับ
อืมเราก็เลยล้มเลิกตัดความตั้งใจไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับบาง ทีเขามีตังค์ดูมีตังค์เลยดีกว่าแต่เขา ถือว่าเขาอายุเกินที่ผมเขียนไว้เข้าเกณฑ์ไงเขาก็มาบางทีเขาบอกว่าเฮ้ย ทำไม เป็นแบบนี้บางทีเขายื่นตังค์ให้ผมว่า คิดตังค์ไหมมียื่นแบงค์พันให้แล้วบอกว่า ฟรีเปล่าอายุเกินนะอย่างเงี้ยคือ ผมก็ต้องฟรีเพราะว่าผมเขียนป้ายไปแล้วแต่บางทีเขายื่นทำแบบนี้
เหมือนเขาดูถูกความตั้งใจของเรา
บางทีมัน ใช่ บางทีมันเสียความรู้สึกอะบางทีเราตั้งใจทำแล้วบอกว่าเฮ้ยมัน ไม่ใช่อ่ะ เลยหลังๆมา คนที่อย่างลูกน้องที่เขาไปเสิร์ฟบางทีผมก็เห็นใจกันนะเขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้อีกแล้วทำไงดีผมว่าให้ไปเถอะเพราะเรามีป้ายเราเขียนป้ายไปแล้ว
อืม
เลยที่ผ่านมาเลย นิ่งๆสั่งแล้วเขานิ่งๆแล้ว พอปีใหม่เนี่ยผมเลยตัดสินใจว่าเอาลงเถอะ
อืม
จะได้มีเหตุผลว่าแจกปีที่แล้วปีนี้ไม่แจกแล้ว
อืม
ครับผม
อืมเสียความรู้สึกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เสียมากบางทีแบบว่าเฮ้ยเหมือนดูถูกเราอะรู้ความตั้งใจเราอะครับผม
อืม เสียใจไหมคะที่ความตั้งใจของเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราต้องล้มเลิกมันไปอะค่ะ
เสียผมว่าใช้คำว่าเสียรู้สึกดีกว่าบางทีว่า
อืม
เฮ้ยทำไม บางทีเขาก็ ไม่ได้คิดเหมือนที่เราคิดนะบางทีเราตั้งใจบางทีเขามองว่า
อืม
เฮ้ยฟรีเว้ยมากินดีกว่ายกขโยงมายกมาเต็มเลยพาเพื่อนมาด้วย
อืม อืม
ซื้อพาเพื่อนไม่พอใส่ถุงกลับด้วย สู
มีห่อกลับด้วยเหรอคะ
ใช่ครับพาเพื่อนมา แล้วก็ให้เพื่อนนั่งกิน คือเพื่อนก็รุ่นเดียวอายุเกินละ แล้วขอใส่ถุง อยู่ดีก็เดินกลับไปเลย จริงๆผมเคยคิดนะว่า จะแจกแค่กินในร้าน
อืม
แต่ ไม่แจกทั้งหมดเพราะว่าบางคนซื้อกลับให้ใครกินกันไม่รู้หลังๆมา มีครั้งสองครั้งใส่ถุงพอใส่ถุงเสร็จ ใจผมอ่ะให้เขาเก็บเงินตรงที่ใส่ถุง แต่ไม่อะไรพอดีช่วงนั้นลูกค้าเยอะเขาเดินออกไปเลย
อืม
คนเดิมๆ
แล้วหลังจากนี้คิดว่าจะมีโครงการนี้อีกไหมคะ ในอนาคต
ผมก็เหมือนเดิมนะผมก็แจกเหมือนเดิมแต่ผมอาศัยว่าผมเห็นใครลำบาก
เลือกเอา
เลือกเอาเลือกแจกด้วย
ไม่ติดป้ายแล้วเนาะ
ใช่บางที ถ้าเกิดว่าอย่างว่านั่งกินในร้านเนี่ยบางทีเราจะไม่บอกหรอกว่าฟรีแต่ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเขาไม่มีเงินลำบากเลยเนี่ยเราก็ให้เขาฟรี
อืม
บางที เอาง่ายๆเลยคือคนที่ลำบากจริงๆอ่ะเขาจะ นิ่งๆเงียบๆอยู่ในมุมของเขาแบบเตรียมตัวนิ่งแบบเงียบๆอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะคือที่รู้เยอะรู้ยิ่งฟรี มีสิทธิ์นั่งแค่เลยนั่งเป็นสภากาแฟเลย2 ชั่วโมงเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม อืม
มัน ไม่ใช่มัน ใช้คำว่าเสียความรู้สึกไม่ผิดหวังที่ตั้งใจอ่ะ
อืม
เลยพอดีกว่า อาศัยช่วงจังหวะปีใหม่อ่ะอยู่เถอะ
ท้ายอยากให้ พี่แจ็คฝากร้านหน่อยค่ะว่าขายอะไรบ้างเปิดกี่โมงถึงกี่โมงค่ะจะได้ให้มีคนมาช่วยอุดหนุนเยอะๆค่ะ
ครับผม ครับผม ได้ครับ ผมขายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเนื้อนะครับแล้วก็ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนอยู่ที่บางศรีเมือง51นนทบุรีครับ เปิด 9:30 นครับถึง6 บ่าย 4 โมงครับ
อืมหยุดทุกวันไหนคะ
อยู่ทุกวันพุธพันพุธครับ
อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมคะ
อร่อยครับไม่ต้องลองดูครับ
เออโอเคแล้วหลังจากนี้เข็ดไหมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
เอาตรงๆนะผมเข็ดกับคนมากเลย
อืม
ผมอยากช่วยสัตว์ช่วย ศพไร้ญาติพวกนี้สบายใจกว่า
อืม
ผมแต่ทุกวันนี้ผมก็ไปแจกทุกอาทิตย์ผมจะไปแจกขนมจีนที่ ราชดำเนินนะให้คนตรงนั้นถือว่า ก็ยังดีคือเราแจกปุ๊บเราไม่รับรู้แล้วเราสบายใจ
อืม
แต่ถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยทุกวันไม่เอาพอเหนื่อย